ครับสวัสดีครับ ผมปราโมทซอฟต์แวร์นะครับ ก็คงมีหลายคนนะครับที่สงสัยเวลาผมแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่า โปรแกรมระบบการจัดการข้อมูลหรือโปรแกรม DBFORM Plus ตัวนี้เนี่ย มันมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ถ้าหากเขาต้องการที่จะนำโปรแกรมเนี่ยไปใช้ในองค์กรนะครับ ไปใช้ในร้านไปใช้ในบริษัทนะครับ มันสามารถที่จะเก็บข้อมูลหรือมีแบบฟอร์มอะไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับ แนะนำโปรแกรม DBFORM Plus นะครับที่รันอยู่บน Windows สิบ เนี่ย ให้ทุกคน เป็นหัวข้อต่างๆ ดังนี้นะ ก็คือในส่วนของโปรแกรมที่ติดตั้งเนี่ยนะครับ เรามีโปรแกรมเมนูนะครับ เพื่อให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยสามารถเข้าใช้งานได้อย่างสะดวก แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ง่ายด้วยนะครับ เมนูที่จะพูดถึงนะครับก็จะเป็นหัวข้อต่างๆนะครับ รวมทั้งหมดประมาณ สิบหก รายการหรือ สิบหก หัวข้อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละหัวข้อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับหนึ่งก็คือเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมในชุด DBFORM Plus ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพูดถึง ข้อมูลนะครับ พื้นฐานก่อนนะครับ เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก็คือในเมนู หน่วยจัดเก็บข้อมูลสำคัญพื้นฐานตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างหน่วยสำคัญข้อมูลพื้นฐานเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลของลูกค้าหรือข้อมูลของลูกค้าสัมพันธ์ นะครับ เราสามารถจัดเก็บข้อมูลของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นประวัตินะครับ หรือเงื่อนไข ในการตกลงในการซื้อหรือในการ รับบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินหรือเกี่ยวกับการขนส่งหรืออื่นๆ เราสามารถจัดเก็บข้อมูล ได้ทั้งหมดนะครับ ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ เงื่อนไข อันนี้คือเป็นแฟ้มข้อมูลของลูกค้า แล้วเรายังสามารถเพิ่มเติมรายละเอียดให้ตรงกับธุรกิจของเราได้นะครับ ในแฟ้มข้อมูลของลูกค้านะครับ ต่อมาก็จะเป็น เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลของผู้จำหน่ายสินค้า ผู้จำหน่ายสินค้าหรือคู่ค้าของเรานะครับ ที่เราซื้อสินค้ามาขายหรือบริการในร้านของเรานะครับ ซึ่งเราก็สามารถจัดเก็บข้อมูลนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงเงื่อนไขก็สามารถเก็บได้ว่า ผู้จำหน่ายรายนี้เราได้เครดิตวงเงินมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับเราสามารถจะเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปได้ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบการจัดเก็บข้อมูลของพนักงานนะครับว่าพนักงานคนนี้นะครับมีประวัติอะไรบ้างที่สำคัญที่เราต้องต้องนำมาเชื่อมโยงกับ ข้อมูลในส่วนการขายหรือการบริการอื่นๆหรือการรับสินค้าเข้านะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมโยงไปได้ทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ สต็อกสินค้าก่อนนะครับผมจะมาในส่วนของสต็อกสินค้า ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดสามแบบฟอร์มนะครับสาม สามระบบตรงนี้แล้วก็มาในส่วนของ สต็อกสินค้าหรือคลังสินค้าของเรานะครับ คลังสินค้าของเราก็เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าจัดเก็บข้อมูลบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าได้นะครับไม่จำกัดจำนวนสินค้านะครับไม่จำกัดจำนวนสินค้าแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มไปได้เรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของข้อมูลสินค้าชื่อสินค้าราคาสินค้าหรือ ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสินค้าอาจมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนี่ยเราสามารถเข้าไปแก้ไขและบันทึกใหม่ได้นะครับหรือเราต้องการที่จะ ยกเลิกรายการสินค้าที่เราเคยขายแล้วมันหมดไปแล้วเราสามารถยกเลิกออกจากรายการออกจากคลังสินค้าเนี่ยได้ด้วยนะครับอันนี้แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสรุปสต็อกสินค้าก็เราสามารถสรุปได้นะครับสามารถ transfer ไปยังโปรแกรม Excel แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่ากรองนะครับ print report ออกมาตามประเภทสินค้าตามกลุ่มสินค้าหรืออื่นๆก็ได้อีกนะครับต่อมาในส่วนของ เอกสารทั่วไปนะครับหรือเอกสารเกี่ยวกับทางด้านการตลาดก็อย่างเช่นระบบการออกใบเสนอราคานะครับ ใบเสนอราคาก็สามารถที่จะดึงข้อมูลนะครับว่าพนักงาน ดึงมาจากแฟ้มข้อมูลว่าพนักงานคนไหนที่เราเสนอราคาหรือทำใบเสนอราคาแล้วก็ดึงข้อมูลมาจาก ลูกค้านะครับที่เราจะเสนอ รวมไปถึงการดึงข้อมูลมาจากสต็อกสินค้าก็คือดึงรายการสินค้าที่เราจะนำเสนอ ให้กับลูกค้าของเรานั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าหรือใบออเดอร์ของเราที่เราสามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเพิ่มในสต็อกของเราได้นะครับอันนี้นะครับ ก็คือหน่วยของเอกสารทั่วไปหรือการตลาดตรงนี้ก็เป็นสองระบบนะครับในสต็อกตัวนี้ก็สองระบบนะครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของใบรับสินค้าเข้าหน่วยออกเอกสารการรับสินค้าเข้านะครับ ก็คือมีใบรับสินค้าเข้าเมื่อเราสั่งซื้อสินค้ามาแล้วนะครับ ผู้จำหน่ายส่งสินค้ามาให้ เราก็สามารถนำใบส่งสินค้าเนี่ยมาคีย์รับในใบรับสินค้าเข้าของร้านของเราหรือของบริษัทของเรานะครับ จำนวนนะครับจำนวนสินค้าที่เราสั่งซื้อเข้ามานะครับ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลแล้วบันทึกข้อมูล จำนวนสินค้าก็จะไปเพิ่มในสต็อกเองอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติตรงนี้ แล้วก็ อีกระบบหนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบการออก ใบรับสินค้าคืนในกรณีอย่างเช่น ลูกค้ามีการเปลี่ยนสินค้านะครับ หรือลูกค้ามีการสั่งซื้อสินค้าผิดรุ่นผิด เขาเรียกว่า ผิดสินค้านะครับ ก็สามารถรับสินค้าคืนได้นะครับจำนวนของสินค้าก็จะวิ่งเข้าไปในสต็อกเองอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็มาในส่วนของการขายนะครับ ซึ่งเมนูส่วนของการขายเนี่ยผมจะเอามาไว้ด้านหน้าสุดก็คือเพราะว่าผู้ใช้เองก็จะได้ใช้งานได้อย่างสะดวก เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีในส่วนของการขาย หรือหากเราต้องการที่จะเขียนเมนูใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับ เขาเรียกว่าการทำงานการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนเพิ่มได้ปรับปรุงได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของหน่วยออกเอกสารเกี่ยวกับการขายก็จะมีในเรื่องของบิลเงินสดที่เราขายหน้าร้านนะครับ ก็ บิลเนี่ย เราก็สามารถที่จะออกแบบได้สองแบบก็คือเป็น ขนาด ห้าจุดห้า หรือ เอ ห้า นะครับ หรือจะเต็มใบเป็นขนาด เอ สี่ ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ ตามเหมาะสมเพื่อความเหมาะสมในธุรกิจของเราว่าเราต้องการจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะเลือกได้ ผมจะมีให้เลือกสองแบบนะครับ มีให้เลือกสองแบบว่าเราจะใช้ เอ สี่ หรือขนาด เอ ห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของบิลเงินสดแล้วก็จะมาในเรื่องของระบบออกใบส่งของชั่วคราวนะครับ ออกใบส่งของชั่วคราวอาจจะเป็นในเรื่องของการขายเครดิตนะครับ การขายเครดิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบการออกใบเสร็จทับใบกำกับภาษีนะครับ การออกใบเสร็จ อย่างย่อนะครับ หรือการออกใบเสร็จรับเงิน นะครับ ออกใบเสร็จรับเงินการขาย สินค้ามีภาษีหน้าร้านนะครับ แล้วก็ระบบที่หกในเมนูนี้ก็คือระบบการออกใบวางบิลหรือใบแจ้งยอดในการชำระเงินเมื่อถึงครบกำหนดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายก็คือระบบการออกใบยืมนะครับใบยืมสินค้านะครับอาจจะเบิกสินค้าไปเพื่อทดสอบเบิกสินค้าไปเพื่อ อื่นๆนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะออกเป็นใบยืมสินค้าหรือใบเบิกสินค้าก็ได้นะครับโอเค นะครับก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมนะครับของ DBFORM Plus ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกก็มีประมาณ สิบหก รายการนะครับสิบหก รายการที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำไป ใช้นะครับในการจัดเก็บข้อมูลในสำนักงานหรือในบริษัทหรือในร้านของเราได้นะครับ ครับตอนนี้เนี่ยโปรแกรมที่ผมได้จัดทำขึ้นหรือสร้างระบบขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ติดตั้ง นะครับติดตั้งโปรแกรมผ่าน ระบบออนไลน์นะครับก็คือสามารถรีโมทไปติดตั้ง อย่างเครื่องของท่านนะครับซึ่งท่านอยู่ที่ไหน อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยเราสามารถจะรีโมทไปติดตั้งและก็สอนการใช้งานนะครับ ให้กับพนักงานนะฮะจนสามารถที่จะสามารถที่จะใช้งานได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ คอยนะครับให้คำปรึกษานะครับช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษานะครับ เมื่อกิจการอาจจะมีการขยายตัวนะครับขยายตัวมากยิ่งขึ้นใน ในในธุรกิจของเราเมื่อระบบของเราเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นการขยายตัวหรือการ เจริญก้าวหน้าในธุรกิจของเราก็จะเร็วขึ้นนะฮะเร็วขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราก็คอยให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งานนะครับตลอดอายุการใช้งานใครที่กำลังมองหาในเรื่องของโปรแกรมนะครับหรือรายละเอียดที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็สามารถที่จะทักทายสอบถามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มเนี่ย บางบริษัทบางร้านนะฮะอาจจะมีในเรื่องของแบบฟอร์ม เป็นของตนเองอยู่แล้วนะครับก็สามารถส่งแบบฟอร์มหรือ มีรูปรูปแบบฟอร์ม ส่งมาทางทางให้ผมเพื่อที่จะ สร้างรูปแบบฟอร์มให้ตรงแล้วก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลลงไปแล้วก็ พิมพ์ข้อมูล ออกลงในแบบฟอร์มของท่านเนี่ยได้ตรงตำแหน่งทุกรูปแบบนะครับทุกรูปแบบฟอร์มนะครับซึ่งระบบหรือโปรแกรมของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้าง รูปแบบฟอร์มคนที่ไม่มีเราก็สามารถจะสร้างรูปแบบฟอร์มขึ้นมาเป็นเป็นรูปแบบของบริษัทหรือของร้านของท่านได้เลยนะครับ ก็นำข้อมูลที่ต้องการนะครับ ให้สอดคล้องกับแบบฟอร์มเราก็สามารถออกแบบออกแบบให้ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ เรามีการติดตั้งออนไลน์แล้ว เรามีการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ มีการติดตั้งนอกสถานที่ ความสามารถของตัวโปรแกรมก็เน้นในเรื่องของ สร้างแบบฟอร์มได้ทุกรูปแบบ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลได้อย่างไม่จำกัดนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ จาก อีกแฟ้มข้อมูลหนึ่งไปยังอีกแฟ้มข้อมูลหนึ่งได้นะครับ หากไม่หากใครที่มองภาพไม่ออกว่าเชื่อมโยงข้อมูลยังไง ผมก็จะยกตัวอย่างให้สักหนึ่งเคสก็คือในเรื่องของเมื่อเราเปิดบิลเงินสดขายหน้าร้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราสามารถดึงข้อมูลจาก เขาเรียกว่าจากแฟ้มข้อมูลของลูกค้า เพราะเราออกบิลเงินสดเนี่ยเราจะต้องระบุในเรื่องของว่าขายให้กับใครใช่ไหมครับ บิลเงินสดเนี่ยหนึ่งขายให้กับใครขายให้เมื่อวันที่เท่าไหร่ ใครเป็นคนขายขายอะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ยอดรวมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สินค้าคงเหลือในสต็อกในขณะที่ขายแต่ละรายการเนี่ยเท่าไหร่นะครับ และเรายังสามารถที่จะเขาเรียกว่า ยอดคงเหลืออย่างเงี้ยนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยเวลาออกบิลขายให้หน้าหน้าร้านให้ให้กับลูกค้านะครับ เขาสามารถที่จะรู้ยอดว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยเท่าไหร่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการออกบิลที่ จำนวนสินค้าจริงไม่พอกับการออกบิลไปแล้วนะครับทำให้เราเนี่ยเสียเวลากลับมาออกบิลใหม่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของ ลดความผิดพลาดแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ มันช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ด้วย แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถทักได้อย่างที่บอกนะครับ หรือโทรมาปรึกษานะครับ ได้สำหรับคลิปนี้ก็คงคิดว่าทุกท่านนะครับ ก็คงจะได้ข้อมูลไปพอสมควรนะครับ หากใครสนใจนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงปีใหม่นะครับ ผมก็จะมีราคาพิเศษให้สำหรับผู้ที่ได้ดูคลิปวิดีโอแล้วก็แจ้งด้วยแล้วกันนะครับ ว่าได้ดูคลิปวิดีโอผมจะให้ในราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ ติดตามในช่อง YouTube ของ ประโมทซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและก็สั่งซื้อสินค้าไปติดตั้งสินค้านัดกันให้เรียบร้อยนะครับ นัดวันเวลาเรียบร้อย การติดตั้งเราก็ใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะ เริ่มใช้งานได้ทันทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ